กองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 เตรียมความพร้อมรับน้องใหม่ 1/63 เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2563 กองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 ได้ให้การต้อนรับพันเอกณัฐ ศรีอินทร์ รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 เนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2563 ผลัดที่ 1 ที่จะเข้ารับราชการทหารกองประจำการในวันที่ 1 กันยายน 2563 ณ หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 เพื่อเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรและสถานที่และสร้างความอุ่นใจให้กับครอบครัว โดยกองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 ได้เตรียมความพร้อมในการฝึกทหารใหม่ รุ่นปี 2563 ผลัดที่ 1 โดยการฝึกครูที่มีความรู้และความชำนาญ คัดเลือกกำลังพลที่มีจริยธรรมเป็นแบบอย่างที่ดี การเตรียมสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในทุกด้าน การป้องกันภัยจากการฝึก โดยเฉพาะความปลอดภัยจากเชื้อโควิด-19 และโรคลมร้อนที่อาจเกิดจากการฝึกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวในการส่งบุตรหลานเข้าสู่การเป็นรั้วของชาติ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ศูนย์ไซเบอร์กองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 รายงาน